สวัสดีครับ รายการยอดนิยมพระเครื่องไทยนะครับ อี พี ที่ห้านะครับ เรากลับมาพบกันอีกครั้งนะครับอ่าวันนี้ผมก็จะมีพระดีๆสวยๆมานำเสนอให้พี่ๆน้องๆแฟนๆทางบ้านรับชมนะครับและจับจองกันเป็นเจ้าของในราคาเบาๆนะครับสบายกระเป๋านะครับอ่าเดี๋ยววันนี้เรามาเริ่มกันเลยนะครับอ่านิดนึงนะครับผมขอแจ้งช่องทางการติดต่อนะครับอ่าเบอร์โทรศัพท์ของผมนะครับศูนย์ เก้า เจ็ด สาม ห้า เก้า หก หก สาม สี่นะครับ line ไอ ดี นะครับแอดไลน์ที่ เอ เอ็ม โอ ที แปด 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 นะครับมีเก็บปลายทางนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับวันนี้รายการที่หนึ่งนะครับอ่ะเดี๋ยวขอปรับโฟกัสนิดนึงครับรายการที่หนึ่งวันนี้จะเป็นพระขุนแผนผงพายกุมารนะครับหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับนี่นะครับนี่สวยๆนะครับเนื้อเนื้อผงผงพายกุมารนะครับฝังตะกรุดนะครับนี่ทาบอลทองนะครับนี่นะครับนี่สวยๆเลยครับนี่ครับนี่ผงพายกุมารนะครับพี่ๆท่านไหนชอบก็ทักมาได้นะครับแบ่งปันกันเบาๆนะครับราคาเบาๆบ้านๆเป็นกันเองนะครับรวมส่งนะครับสามร้อยเท่านั้นนะครับนี่นะครับตะกรุดนะครับหนึ่งดอกหลังยันห้านะครับสวยๆนะครับเดี๋ยวผมส่องให้ดูนะเนื้อหานะครับนี่เป็นอย่างนี้นะครับสวยๆครับรายการที่สองนะครับรายการที่สองจะเป็นหลวงพ่อปานวัดบางนมโคพิมพ์ไก่นะครับเนื้อขาวเนื้อผงพุทธคุณนะครับสวยๆเลยครับนี่ผงหลวงพ่อปานนะครับนี่นี่นะครับพิมพ์ไก่นะครับหางสี่เส้นนี่นี่นะครับเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดูนี่เห็นชัดละนี่นะครับเนื้อก็ผงสวยเลยนะครับนี่ผงพุทธคุณนะครับยันชัดเจนรูปพิมพ์ทรงนะครับสวยงามนะเบาๆนะครับพร้อมตลับนะครับสุดคุ้มครับนี่สามร้อยบาทเท่านั้นครับรวมส่งนะครับรายการที่สามครับอ่าเป็นหลวงพ่อเงินนะครับนี่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานพิมพ์พิมพ์นิยมพิมพ์ขี้ตานะครับนี่พร้อมตลับเลี่ยมเลยนะครับนี่อยู่ในตลับพร้อมเลี่ยมเลยสวยๆนะครับนี่ครับเนื้อทองผสมนะอยู่ในตลับพร้อมเลี่ยมกันน้ำนะนี่แขวนบูชาได้เลยนะครับนี่ดูนะครับนี่แขวนบูชาได้เลยนะครับแบ่งปันกันเบาๆนะครับสามร้อยบาทเท่านั้นครับอ่ะให้ราคาเบาๆเลยครับแบ่งกันใช้ครับของดีๆพุทธคุณสูงนะครับนี่เอาไปใช้ได้เลยนี่สวยๆนี่แขวนเลี่ยมสวยมากเลยเนี่ยครับตรงนี้ แบ่งปันกันเบาๆครับ สามร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆแฟนๆนะครับ ฝากกดติดตามนะครับกดถูกใจเป็นกำลังใจให้ผมนะครับช่องยอดนิยมพระเครื่องไทยนะครับผมจะนำพระดีๆสวยๆมาแนะนำและให้พี่ๆรับชมน้องๆทางบ้านนะครับช่วยกันติดตามนะครับ อ่ะรายการที่สี่นะครับรายการที่สี่เป็นพระสมเด็จนะครับ เป็นเนื้อเม็ดเม็ดหินนะครับนี่เป็นหินหินสีนะครับนี่สวยมากเลย <laughs> มีหินหินสีเม็ดอ่า เม็ดมวลสารสีเม็ดหินนะครับก็จะมีสีเหลืองสีเขียว สีฟ้า สีน้ำตาลมาเฮ้ยขอทีน้ำตาลแดงนะผมดู <laughs> ตาผมไม่ค่อยดีนะครับ นี่นี่ สวยๆเลยนะครับเนี่ยเหมือนมดมดมดมวลสารขึ้นทั่วองค์พระนะครับเนี่ย นี่เนื้อแห้งหนึกนุ่มเลยสวยๆนะองค์นี้แบ่งปันพี่ๆที่ไหนชอบสมเด็จสายแปลกใหม่นะ นี่นะครับแบ่งปันเบาๆสามร้อยบาทรวมส่งนะ พร้อมตลับกันไปเลยเอาไปใช้กันสวยๆหรือเก็บสะสมนะครับ รายการที่ห้ารายการที่ห้าจะเป็นเหรียญครับ อ่าเหรียญหลวงพ่อสุดครับโอ้แสงตี โอเค ครับหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับนี่หลวงพ่อสุด เหรียญเสือนะครับนี่ ยันตะก้อยันตะก้อ สวยๆนี่เลย นี่นะครับยันตะก้อนะครับหลวงพ่อสุดนะครับ นี่หลวงพ่อสุด หลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับนี่ สมุทรสงครามนี่เหรียญเสือเรานะครับสวยๆแบ่งปันมันกันเบาๆนะครับพร้อมเลี่ยมตลับกันน้ำเนี่ยสวยๆเลยนะเนี่ยคุ้มค่ามากนะครับ แบ่งปันกันเบาๆนะครับสามร้อยพอครับเนี่ยสวยขนาดนี้ แขวนใช้ได้เลยนะนี่แขวนใช้ได้เลย รายการที่หกครับรายการที่หกก็สวยๆครับหลวงปู่โต๊ะครับเหรียญกลมรูปไข่ครับเหรียญพัดยศนะครับ นี่เลี่ยมตลับกันน้ำทองไมคอนนะแค่นี้ก็คุ้มแล้วนะครับ ราคาเกินนะครับนี่ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับสองห้าหนึ่งแปดนะครับสวยๆนะครับ เหรียญพัดยศรูปไข่นะครับนี่แบ่งปันกันเบาๆนะผมแค่ราคาแบ่งปันเลยสามร้อยบาทรวมส่ง โอเครายการที่เจ็ดนะครับ จะเป็นสมเด็จนะครับพระสมเด็จนะครับ เนื้อหามวลสารนะครับตรงนี้จะเป็นพิมพ์แบบผมเรียกปั๊มซ้ำแล้วกันนะครับเนี่ยเหมือนปั๊มแล้วบล็อกขยื่นนะครับเนี่ยเนี่ย กดบล็อกแล้วขยื่นนะก็เป็นเอกลักษณ์เป็นแบบนะคนเดียวสายแปลกใหม่พี่ที่ชอบสะสมนะเนี่ย ก็สวยงามไปอีกแบบนะครับนี่เนื้อเก่าด้วยถึงยุคด้วย พร้อมตลับเลี่ยมกันน้ำนะเนี่ยกันน้ำ แขวนบูชาได้เลยนะครับสมเด็จสายแปลกใหม่นะ สวยๆนะครับเก็บเป็นเจ้าของกันได้นะเบาๆสามร้อยบาทเท่านั้นครับนี่ ดูเลยนี่สวยๆนะครับเนี่ย เบาๆเอาไปใช้หรือเก็บนะครับเป็นคอลเลกชัน รายการที่แปดนะครับอ่ารายการที่แปดจะเป็นเดี๋ยวผมเปิดให้ดู อาจจะเป็นพระปิดตาเนื้อผงครับหลวงปู่ใครวะอ๋อหลวง หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีอ่า พระปิดตาเนื้อผงอุ้ยขอโทษครับขอโทษครับ อันนี้นะครับพระปิดตานะเนื้อผง เนื้อผงใบลาน สวยๆอันนี้ หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับมือพุงนะครับนี่ หลังยันนะครับนี่หลังยันหลวงปู่โต๊ะ ดูใกล้ครับ เดี๋ยวโฟกัสนิดนึง อ่าเห็นแล้วสวยอย่างนี้นะครับนี่นี่นี่ นี่เลย ด้านใต้ด้านข้างโอเคสวยๆนะครับแบ่งปันกันมาพร้อมตลับเลยนะครับ นี่ครับเอาไปใช้ได้เลยนะสามร้อยบาทรวมส่ง รายการที่เก้ารายการที่เก้าจะเป็นหลวงปู่ทิมครับ วัดละหารไร่ระยองนะเป็นเหรียญเจริญพรนะเจริญพรล่าง พร้อมตลับเลยตลับเงินเลี่ยมกันน้ำนี่ก็ใช้ได้เลยสวย หลังยันห้านะ สวยงามแบบนี้ ดูใกล้ๆครับโอ้โห สวยจริงๆ นี่นะครับ มีโค้ดด้วยแต่โค้ดอะไรนะ โค้ดเลขเก้าอ่ะผมส่องให้ดู นี่นะครับอ่าแบ่งปันกันเบาๆครับเหรียญละสามร้อยนะครับรวมส่งนะนี่ รายการที่สิบนะครับอ่ารายการที่สิบจะเป็นเหรียญเหรียญฉลุหลวงรัชกาลที่ห้านะหลวงพ่อรห้าหลังสมเด็จพุทธจารย์โตนะครับ เหรียญฉลุสวยๆอย่างนี้เลยแบ่งปันกันเบาๆนะ สามร้อยบาทพอเหรียญฉลุครับเนื้อเปียกทองเนื้อทองทิพย์นะ เอาไปแขวนบูชากันใครที่ชอบหลวงเสด็จพ่อรห้าเรานะครับแบ่งปันกันเบาๆ สามร้อยบาทรวมส่ง รายการที่สิบเอ็ดนะครับอ่าสิบเอ็ดนี้จะเป็นสมเด็จ อ่าพิมพ์เกศชโยนะแต่เป็นพิมพ์เล็กนี่พิมพ์เล็กอกสองเส้นอันนี้อกสองเส้นแบบนี้เลย เนื้อหาเก่า นี่ถึงยุคนะแก่มวลสารนะครับนี่นี่ สวยๆแบบนี้เลยพร้อมตลับเลี่ยมกันน้ำเล็กนะครับเล็กนิดเดียวเนี่ย เทียบกับนิ้วมือเพราะผมไม่โป้งนะครับเล็กมากครับตรงนี้ ไม่ถึงกับเล็กมากเล็กกลางๆนี่ พิมพ์เล็กนะสมเด็จพิมพ์เล็กตรงนี้ พิมพ์เกศชโยมีหูนี่ครับ หูชัดเจนคมครับเนี่ยสวยๆ ดู นี่นะครับ พี่ๆท่านใดชอบน้องๆทางบ้านแฟนๆก็ทักมาได้เลยนะครับ ผมบ้านๆนะครับเป็นกันเองแบ่งปันกันเบาๆเอาไปใช้พระสวยๆนะครับ ช่องผมนะครับยอดนิยมพระเครื่องไทยนะครับนี่ สวยงามเลยครับดูด้านหลังนี่ รายการที่สิบสองนะครับสิบสองนี่ก็จะเป็นพระรอดนะครับกูวัดมหาวันนะนี่สวยๆนะพระรอด พระรอดกูวัดมหาวันเนื้อส้มเลยครับเนื้อเนื้อเนื้อออกแดงอ่าเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับนี่ครับ หน้าตาก็จะน่ารักแบบนี้เลยนะครับผิวพรรณสวยงาม คราบแห้งต่างๆสวยเลยนะครับ นี่นะครับนี่ พระรอดนะครับกวดมหาวันนะแบ่งปันกันเบาๆนะองค์นี้นะครับ สามร้อยบาทพอครับรวมส่งนี่สวยๆนะครับเล็กๆกระทัดรัดนะครับเอาไปใช้ได้เลยนะ รายการที่สิบสามนะครับจะเป็นหลวงพ่อเงินนะครับพิมพ์หล่อเบ้าทุบนะหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ นี่สวยๆนะนี่นี่หลวงพ่อเงินนี่เลยเราดูกันเลยตรงนี้นี่ขอโทษครับ ไม่เป็นไรมี ถาดรองนี่ เนื้อหาแบบนี้นะครับหลวงพ่อเงินหล่อเบ้าทุบสวยๆนะครับผิวโอ้โหสุดเข้มขังและสุดเข้มขังผิวนี้นะครับ นี่เลยแบ่งปันกันเบาๆนะองค์นี้เอาแค่สามสามร้อยพอนี่ เพื่อให้พี่ๆน้องๆแฟนๆทางบ้านเอาไปใช้นะแฟนคลับผมนี่สบายสบายกระเป๋า พระสวยๆพิมพ์นิยมหลวงพ่อเงินนี่วัดบางคลาน เบญจภาคีรูปหล่อไปใช้แบ่งปันกันเบาๆนะนี่ รายการที่สิบสี่อ่ารายการที่สี่จะเป็นสมเด็จนะครับสายวังนะ พี่ๆท่านใดที่ชอบสายวังอ่ะนี่นี่นี่วังหน้านี่วังหน้า สมเด็จเนื้อแปลกทองเนี่ย ซุ้มซุ้มก็จะเป็นลายไม้นะครับเป็นลายไม้ นี่นี่ต่อโค้ดด้วยนี่ โค้ดอะไรเนี่ยวจนะโค้ดรัชกาลที่สี่นะครับเนี่ยวจวจนะครับวจนี่ ต่อโค้ดซ้ายขวานะด้านบนนะนี่เป็นสมเด็จ ด้านหลังก็จะเป็นหลังหลังครอบแก้วก็จะเป็นลายไม้เลื้อยนะครับลาย แต่เป็นเนื้อเปียกทองนะแล้วก็ลงยาสีแดงไว้เนี่ยสวยๆเลยเนี่ย ด้านหลังเป็นคุดเนี่ยคุด แล้วก็ตอกเลขสองสี่ศูนย์แปดนะครับ นี่ครับเป็นคุดนะครับปั๊มตาคุดเข้าไปแบ่งปันกันเบาๆครับองค์เนี้ย ตามจริงเขาว่าขายกันเยอะอะแต่ผมเอาแค่ถ้าวันนี้นะถ้าพี่ๆติดต่อมาน้องๆคนไหนนะสามร้อยห้าสิบพอครับพร้อมตลับด้วยเนี่ย รวมส่งเนี่ยแบ่งๆกันไปเลยเนี่ยสามร้อยห้าสิบพอ นี่นะครับ รายการที่สิบห้าครับ สิบห้านี่จะเป็นพระไพรีพินาศนะครับนี่พระไพรีพินาศผมบอกว่าสวยตรงเนี้ย มีกิ่งด้วยครับมีกิ่งด้วยมีกิ่งด้วยนี่พระไพรีพินาศเดี๋ยวเปิดให้ดู เดี๋ยวเราดูตัวองค์พระเลยนะครับดูในตลับเลยนะเพราะผมให้ไปทั้งตลับนะ ดูสวยสวยมากๆนี่ไงพระกิ่ง พระกิ่งไพรีพินาศนะวัดบวรนะ สวยขนาดนี้ดูดิครับนี่ นี่สวย ผมบอกสวยก็สวยนี่ไงดูเลยพี่ๆน้องๆทางบ้านนี่อุดกิ่ง อ่าเสียงกิ่งด้วยกิ่งดังด้วยอ่ะโอเค นี่นะครับ พร้อมตลับนะไปพร้อมตลับนะเบาๆนะ ไปปุ๊บก็แขวนใช้ได้เลยนะไม่ได้อะไรนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเบาๆอย่างเงี้ย นี่เลยนะครับนี่ ใส่ตลับให้เลยนะนี่นี่นี่เบาๆนะแบ่งปันกันเบาๆนะ พระสวยอย่างนี้เอาไปสามร้อยห้าสิบพอนะพระกิ่งนะไพรีพินาศนะ สวยที่สุดนะ รายการที่สิบหกอ่าสิบหกจะเป็นสมเด็จปกโพนะครับสมเด็จปกโพ ปกโพแต่จะเป็นเนื้อพิเศษเนื้อดำๆอะครับเนื้อแร่เหล็กนะเนื้อเนื้อดำเนื้อดำเนื้อแล้วแล้วฝังเม็ดด้วยเม็ดมวลสาร เหมือนเป็นเม็ดเม็ดหินสีนะครับเนี่ยเป็นสีเหลืองสีน้ำตาลนะผมเห็นนะเนี่ย เป็นสมเด็จปกโพเนื้อดำนะพิเศษนะ เนื้อพิเศษด้านหน้าก็เนี่ยมีสีเขียวด้วยฝั่งเนื้อเม็ดหินนะ เนี่ย สีน้ำตาลสีขาวเนี่ยน้ำตาลขาวแล้วก็เขียว สวยๆเป็นอีกแบบถ้าพี่ท่านใดชอบสมเด็จสายแปลกใหม่ก็นี่เลยนี่นี่ นี่สมเด็จเนื้อดำฝังเม็ดหินนะครับสวยๆครับ เม็ดมวลสารหินสวยๆนี่สีดำ แบ่งกันเบาๆครับองค์นี้สามร้อยบาทพร้อมตลับนะเอาไปใช้ได้เลยเนี่ย ตลับสวยมากไมคอนล้อมเพชรนี่ สามร้อยบาทพอ รายการที่สิบเจ็ดนะเป็นอ่าพระ สมเด็จเกศชโยเนี่ยโอ้โหพิมพ์พิมพ์เล็ก ฐานหกชั้นนะเนี่ย อันนี้เรียกฐานหกชั้นนะครับเนี่ย นะหกชั้นเนาะดูหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกนะครับ สวยๆเลยเนี่ยเนี่ยหูแหลมนะครับ พระเกศชนซุ้ม อกสองเส้นอกเว้าแขนแขนเว้าเป็นลง เนี่ยหน้าตักฐานต่างๆเส้นแซมสวยๆก็มีเนี่ยเห็นครับ เนี่ย สวยงามนะองค์นี้แบ่งกันเบาๆนะองค์นี้ สามร้อยบาทรวมส่งนะครับสามร้อยบาทรวมส่ง นี่เลยพร้อมตลับเลี่ยมกันน้ำนี่ตลับเลี่ยมกันน้ำด้วยนะครับนี่ โอเค องค์ที่สิบแปดนะครับสิบแปดก็จะเป็นสมเด็จเกศชโยนี่พิมพ์ใหญ่อันนี้ฐานเจ็ดชั้นอันนี้มาคู่กัน ฐานเจ็ดชั้น นี่ได้ขนาดถาทองนิดนึง เนี่ยด้านหลัง อ่าองค์นี้ก็สวยนะครับสวยงามเป็นธรรมชาตินะดูดิครับสมเด็จเกศชโยนะ อันนี้องค์นี้เบาๆครับสามร้อยบาทนะร่วมทรงเก็บไปทาง หมายเลขสิบเก้านะครับองค์ที่สิบเก้าเป็นพระผงสุพรรณนะพิมพ์หน้าแก่อันนี้สวยๆหลัง กดพิมพ์เป็นลายหัวแม่มือก้นหอยอ่าโอเค ดูหน้าตานะครับหน้าตาสวยๆ พระผงสุพรรณนะสวยมากเลยองค์นี้ เนื้อธรรมชาติเลยพร้อมตลับนะองค์นี้แบ่งปันกันเบาๆนะเอาไปสามร้อยรวมส่งพี่ๆน้องๆทางบ้าน ทักไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมติดต่อมานะครับ นี่เลย รายการที่ยี่สิบนะครับเป็นพระนางพญาครับวัดนางพญากุ พิษณุโลกนะครับพิมพ์เขาโค้งอันนี้สวยๆเลยเขาโค้งพร้อมตลับเลย นี่นางพญาเขาโค้งนะนี่สวย ดูมุมหรือองค์ เบาๆครับองค์นี้สามร้อยบาทรวมส่งนะครับพระนางพญานะ สวยงามน่ารักมากเลยครับเนี่ยเนี่ยผิวพรรณ เส้นสังกะสีซุกลึกล็อกแขนลึกหน้ากลมมน โอเค รวมส่งนะเก็บไปทางนะครับ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับยี่สิบเอ็ดจะเป็นหลวงปู่ทวดนะเนื้อตะกั่วนะนี่เนื้อเนื้อตะกั่ว นี่นานๆค่อยๆเห็นนะหลวงปู่ทวดวัดช้างให้เนื้อตะกั่ว ไม่ค่อยเจอนี่ อ่ะ พอดีน้องๆมาส่งนะบอกมาช่วยพี่ไปไลฟ์ให้หน่อยได้ครับได้ได้ไม่มีปัญหา แบ่งกันเบาๆอ่ะสามร้อยเนี่ยหลวงปู่ทวดเนื้อตะกั่วนะนี่ พร้อมส่งเลยเก็บปลายทาง พระนิรันตรายเราพุทธคุณสูง อ่ะรายการที่สองนะหลวงปู่ทวดอีกองค์นะนี่พิมพ์ใหญ่ หลังหนังสือไม่ใช่เสากะไม่ใช่ครับอ่าหลังหนังสือธรรมดา โอเคหลังหนังสือนะนี่ เนื้อหาก็ธรรมชาติสวย นี่นะครับสวยงามเลยเนี่ย แบ่งปันเบาๆครับองค์นี้สามร้อยครับรวมส่งนะนี่เบาๆหลวงปู่ทวดนะพิมพ์ใหญ่นะ รายการที่ยี่สิบสามปิดตาครับอ่าปิดตาพิมพ์ พิมพ์กบนะครับปิดตาพิมพ์กบจะไม่กระสิทธิ์นะนี่นี่ ปิดตาของหลวงพ่อทับหรือเปล่าเนี่ยครับน่าจะเนี่ยเดี๋ยวผมไปหาข้อมูลนะแต่ผมบอกว่าพิมพ์กบนะ สวยๆนะนี่นี่ เนื้อเมฆสิทธิ์นะเนี่ยเดี๋ยวคุณโดดใช้ปะครับเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะครับ อ่า อ่าเดี๋ยวดูชัด เนื้อเมฆสิทธิ์ครับ อ่าเนื้อเมฆสิทธิ์ครับปิดตาครับพระปิดตาครับ พิมพ์กบครับ นี่ สวยๆนะสวยงามนะเนี่ยครับพิมพ์กบสวยๆเลยเนี่ยเขาเรียกกันพิมพ์กบ เนี่ยหลังแบบพิมพ์กบโอเคสวยๆพระปิดตานะเนื้อเมฆสิทธิ์นะ อ่านี่สวยๆเลยเนี่ยโอ้โห เนื้อหาสวยๆ อันนี้แบ่งปันเบาๆสามร้อยบาทรวมส่งนะครับ พระปิดตานะครับ รายการที่ยี่สิบสี่รายการที่ยี่สิบสี่ก็เป็นพระปิดตาอีกองค์นี่แต่เป็นสายวังเนี่ยแปะแผ่นทองนะนี่นี่ พระปิดตาหัวโตนะหัวโตสมเด็จพระจันโตเนี่ยเนี่ย แปะแผ่นทองด้วยสวยๆ ด้านหลัง เรียบสวยงาม นี่เนื้อเหล็กไหลเนื้อเหล็กไม่ก็นาเขาเรียกเนื้อเหล็กไหลอะ สวยๆครับเนื้อเมฆพัดเหล็ก แบ่งกันเบาๆนะครับองค์นี้นะปกติแพงนะวันนี้ผมให้ไปเลยโปรโมชั่นเลย ลดให้พี่ๆน้องๆไปเลยเนี่ยเอาไปใช้กันนะสามร้อยห้าสิบพอไปครับเนี่ย แบ่งกันเบาๆนะนี่นี่ มีแผ่นทองนะเนี่ยแผ่นทองนี่ เอาไปใช้กันเลยพี่ๆน้องๆ รีบจับจองเป็นเจ้าของ รายการยี่สิบห้าครับยี่สิบห้า ยี่สิบห้าเป็นหลวงปู่แก้วนะครับ หลวงแก้ววัดเครือวันพิมพ์พิมพ์เต็มนะครับวันนี้องค์นี้อบอ้วนนะครับนี่ เนื้อผงพุทธคุณทาทองด้วยครับผม นะสวยๆเลยเนี่ย ทาทองด้วยผงพุทธคุณหลวงปู่แก้วด้านล่างมันจะมีรูเจาะนะ มันฝังตะกรุดด้วยแล้วมันเนี่ยสวยมากเลยเนี่ยแกะดูสิ ลองมาดูหน่อย อ๋อใช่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 ผมเห็นละนี่นี่ครับตะกรุดนะครับฝังตะกรุดด้วยนะครับนี่นี่ นี่รอยตะกรุดนะนี่นี่ใช่เลยเห็นละ ตรงนี้นะครับ แบ่งปันกันเบาๆนะนี่นี่สามร้อยบาทรวมส่งเนื้อพุทธคุณสวยอย่างงี้ครับ เนื้อพุทธคุณนะครับผสมรักนะนี่ หลวงปู่แก้ววัดเครือวันรายการที่ยี่สิบหกเป็นพระสมเด็จนะนี่ นี่สมเด็จเป็นน้ำตาลสวยๆเลยเนี่ย พระสมเด็จ เนื้อแห้งๆนะครับเนื้อถึงยุคสวยๆนะ พร้อมตลับเลี่ยมกันน้ำเลยเนี่ยกันน้ำเลยไปแขวนใช้บูชาได้เลยครับเนี่ย เกศใหม่พิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มครับเนี่ย สวยๆแบ่งปันกันเบาๆองค์นี้สามร้อยบาทเท่านั้นนะครับรวมส่ง รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะครับยี่สิบเจ็ดอ่ายี่สิบเจ็ดเป็นเหรียญนะครับ หลวงปู่เอี่ยมครับหลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง อืม เนี่ยครับ หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับนี่สวยๆนะครับ สวยๆเลยนี่เป็นเหรียญหลังยัน นี่ เหมือนกระไหลทองเลยนะสวยๆเนี่ย แบ่งปันกันเบาๆครับเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับสามร้อยบาทนะครับรวมส่ง เบาๆเอาไปใช้แบ่งปันกันครับพระพุทธคุณสูงรายการที่ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดเป็นพระสมเด็จจิตรลดานะครับวังหน้านะ นี่เนื้อเปียกทองเนื้อทองทิพย์นะดูพี่ๆน้องๆ ต่อเก้าเก้า ด้านหลังโอ้โหต่อโค้ดเยอะแยะเลยเนี่ยครับเนี่ยวจมั่งมีร่ำรวยเก้าเก้าเก้ามีต่อคุดห้าองค์แล้วก็วังหน้านะครับแล้วก็เป็น ตอกอักขระนะครับ เนี่ยครับแบ่งปันกันเบาๆครับสามร้อยห้าสิบนะครับรวมส่งนะ สมเด็จวังหน้าให้สมเด็จจิรดานะครับเนี่ยสวยๆนะครับเบาๆรายการที่ยี่สิบเก้านะครับยี่สิบเก้าเป็นหลวงพ่อทานะครับรุ่นสองนะ เหรียญหล่อโบราณนะครับเหรียญหล่อโบราณเนื้อสวยๆอย่างนี้เลย เหรียญหล่อหลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตกนี่ สวยขนาดนี้ นี่รุ่นสองนะครับ แบ่งกันเบาๆสามร้อยบาทรวมส่งเท่านั้นนะครับนี่ครับหลวงพ่อทานะทักมาขอรูปเพิ่มเติมนะครับได้เลยนะครับ รายการที่สามสิบนะครับรายการสุดท้ายของวันนี้นะครับ จะเป็นหลวงพ่อเดิมครับหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพเนื้ออัลปาก้านะครับเนี่ยรูปหล่อปั๊มนะครับ สวยๆนะนี่นี่ ขอบตัดโอ้สวยมากเลยสังกติชัดเจนหน้าตาคมพิมพ์ทรงสวยงามนะครับ หลวงพ่อเดิมนะเนี่ยสวยๆนะ แบ่งกันเบาๆนะวันนี้นะสามร้อยบาทรวมส่งเท่านั้นนะครับพี่ๆน้องๆทักมาคุยกันได้ขอรูปภาพเพิ่มเติมนะ ก็วันนี้ก็หมดแล้วนะครับมีสามสิบรายการนะช่องยอดนิยมพระเครื่องไทยนะครับฝากกดติดตามนะครับแล้วกดถูกใจเป็นกำลังใจให้ผมนะ แล้วผมจะนำพระสวยๆนะครับมานำเสนอพี่ๆน้องๆทุกๆวันนะครับผมจะรีบหาพระสวยๆมานำเสนอนะครับ เราเป็นกำลังใจให้กันนะครับ อ่าวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนเนี่ยนะครับแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้านะครับ สวัสดีสวัสดีครับ